สวัสดีค่ะ ดูอ่านฟัง EP 3 มาฟังเรื่องราวก่อนจักรวาลมังกรหยกกันค่ะ มารบูรพา อึ้งเอียซือ และพิษประจิมอาวเฮียงฮง น่าสนใจนะคะ
งั้นเราเริ่มที่คนแรกกันเลยไหมคะ อึ้งเยซือ มารบูรพา เจ้าเกาะดอกท้อ แค่ชื่อก็ดูน่ากลัวแล้วนะคะเนี่ย มารบูรพา
แปลกแยก ไม่เหมือนใคร ไม่สนกฎเกณฑ์สังคมยุทธภพเท่าไหร่
อ๋อ แบบนั้นเอง
ใช่ครับ เป็นคนนอกคอกนิด ๆ บวกกับความน่าเกรงขามของฝีมือ ส่วนบูรพาก็ตามทิศตะวันออก ตำแหน่งใน 5 ยอดฝีมือเขาละครับ
เป็น character ที่ unique มาก ๆ เลยนะคะ ดูเป็นตัวของตัวเองสูง เป็นศิลปินไม่แคร์โลก
ใช่เลยครับ เกาะดอกท้อที่เขาอยู่เนี่ย ก็เหมือนกระจกสะท้อนตัวตนเขาเลยนะ สวยงาม ลึกลับ แต่ก็แฝงอันตราย คาดเดาไม่ได้เลย
แล้วเรื่องความสามารถล่ะคะ นอกจากวรยุทธ์แล้วเห็นว่าเก่งหลายด้านมาก
โอ้โห อันนี้น่าทึ่งมากครับ คือนอกจากวรยุทธ์ระดับเทพอย่างดัชนีศักดิ์สิทธิ์ หรือการดีดนิ้วยิงเห็นเนี่ยนะ
ค่ะ
เขายังเป็นอัจฉริยะด้านอื่นอีกเยอะมาก ทั้งค่ายกลบนเกาะดอกท้อที่ซับซ้อนสุดๆ ดนตรีที่เอามาใช้เป็นเพลงยุทธได้ หรือแม้แต่โหราศาสตร์ การแพทย์ คณิตศาสตร์ คือรู้เยอะมากจริง
โอ้ครบเครื่องเลย
ๆ ความรู้พวกนี้มันหล่อหลอมให้เขามีมุมมองต่อโลกที่ไม่เหมือนใครจริง ๆ ครับ
เหมือนสร้างโลกส่วนตัวบนเกาะดอกท้อเลยนะคะ แต่ว่าภายใต้ความเย็นชาที่คนนอกเห็นเนี่ย ความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดก็น่าสนใจ โดยเฉพาะกับลูกสาวอึ้งยง
อ่าใช่ครับ พ่อลูกคู่เนี้ย ความสัมพันธ์เขาซับซ้อนนะ แต่อบอุ่นในแบบของเขาเอง อึงยะซืออาจจะดูเข้มงวด ปากไม่ตรงกับใจเท่าไหร่
ค่ะ ดูเหมือนจะดุดุหน่อย
ครับ แต่การกระทำนี่คือชัดเจนมากว่ารักและห่วงอึ้งยงสุดหัวใจเลย แม้แต่วิธีทดสอบก๊วยเจ๋งว่าที่ลูกเขยเนี่ยก็แฝงความปกป้องลูกสาวอยู่ลึก
ตอนแรกนี่คือไม่ชอบก๊วยเจ๋งเลยใช่ไหมคะ แบบว่าดูซื่อๆ ไม่ทันคน ไม่คู่ควรกับลูกสาวตัวเอง
ๆ ถูกต้องครับ อึ้งยัดซือฉลาดมาก ก็ย่อมคาดหวังคนที่จะมาเป็นลูกเขยเยอะหน่อย แต่พอเวลาผ่านไป เขาก็ค่อยๆเห็นความดี ความซื่อสัตย์ความกล้าหาญของก๊วยเจ๋ง
อืม
จนสุดท้ายก็ยอมรับนะ ถึงจะยังแอบแควะแวะอยู่ตลอดก็เถอะ
ก็ยังคงสไตล์เดิมนะคะ นอกจากลูกสาวลูกเขยแล้วยังมีเรื่องศิษย์เอกทั้ง 6 คนอีก อันนี้ดูเหมือนจะเป็นปมในใจของอึ้งยะซือมาตลอดเลย
ใช่ครับ เรื่องสิทธิ์นี้เป็นแผลใหญ่เลย การที่ศิษย์สองคนคือเฉินเสียนฟง กับเหมยเชาฟง ขโมยคัมภีร์เก้าอิมจินเกงส่วนล่างไป
อ๋อ ตอนนั้นเอง
ครับ แล้วอึ้งเอียซือโกรธมาก ลงโทษศิษย์ที่เหลืออย่างรุนแรง หักขาไปเลย มันสะท้อนความเจ็บปวดความผิดหวัง แล้วเรื่องนี้มันก็ดันไปเชื่อมโยงกับคนสำคัญที่สุดในชีวิตเขาอีกคน คือพังเฮงภรรยาเขาครับ
พังเฮง คนนี้เองที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตอึ้งเอี้ยซือ
พังเฮงเนี่ยเดิมเป็นคนในวัง มีความสามารถพิเศษคือจำแม่นมาก เป็น photographic memory เลย
โห สุดยอด
ครับ เธอรักกับอึ้งเอียสื่อแล้วก็หนีมาอยู่เกาะดอกท้อด้วยกัน ความจำของเธอนี่แหละ ที่ช่วยอึ้งเอียสื่อคัดลอกทำความเข้าใจคัมภีร์เก้าอิมจินเก่งได้เยอะมาก
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเธอคะ ถึงได้เป็นการสูญเสียครั้งใหญ่
คือหลังจากศิษย์ทรยศขโมยคัมภีร์ส่วนล่างไปแล้วเนี่ย พังเฮงก็พยายามอย่างหนักเลย ที่จะระลึกแล้วก็เขียนคัมภีร์ส่วนนั้นขึ้นมาใหม่ให้สามี
ค่ะ
จนกระทั่งร่างกายรับไม่ไหวครับ แล้วก็เสียชีวิตไปหลังจากคลอดอึ้งยงได้ไม่นาน
โอ้ น่าเศร้าจังเลยค่ะ
ครับ การสูญเสียภรรยาที่เป็นทั้งที่รักและคู่คิดไปแบบเนี้ยมันกระทบจิตใจอึ้งเยอะซือรุนแรงลากทำให้เขาปิดตัวเองกลายเป็นคนเย็นชา หวาดระแวง แล้วก็ดูอำมหิตในสายตาคนอื่นไปเลย
เข้าใจเลยค่ะ นี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ได้ฉายามารมาด้วยหรือเปล่าคะ
เป็นไปได้สูงเลยครับ ความเจ็บปวดครั้งนั้นมันเปลี่ยนเขาไปเลยจริง ๆ
มีคำพูดหนึ่งของอึ้งเยอะซือที่น่าสนใจนะคะ ในยุทธภพหากใจไม่กว้างพอ ย่อมไม่มีที่ยืน มันดูขัดแย้งกับบุคลิกที่ปิดกั้นของเขานิดหน่อย แต่ก็สะท้อนอะไรบางอย่าง
เป็นคำพูดที่ลึกซึ้งนะครับ แม้เขาจะเลือกทางเดินของตัวเองไม่สนกฎเกณฑ์ แต่ลึกๆเขาก็เข้าใจสัจธรรมนะ ว่าการยึดติดกับความคิดแคบๆ หรืออัตตาตัวเองสุดท้ายมันก็จะไปไม่รอด
ค่ะ
อาจจะหมายถึงทั้งการอยู่รอดในโลกภายนอก แล้วก็การอยู่รอดทางจิตใจด้วย การที่เขาดูปิดกั้น อาจเพราะมาตรฐานคำว่าใจกว้างพอของเขามันสูงกว่าคนอื่นมากก็ได้ครับ
เป็นการตีความที่น่าสนใจมากค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เราลองเปลี่ยนมุมมาดูญาติฝีมืออีกท่านดีกว่า คนที่อยู่ขั้วตรงข้ามกับอึ้งย่าซือเลย นั่นคืออาวเอียงฮงหรือพิษประจิม
ครับผม มาถึงจอมยุทธจากแดนตะวันตกกันบ้าง ฉายาพิษประจิมนี่ชัดเจนมาก
ชัดเจนจริง ๆ ค่ะ
ประจิมก็คือทิศตะวันตก ฐานที่มั่นเขาอยู่แถบนั้น บนยอดเขาอูฐขาว แล้วก็เป็นตำแหน่งในกลุ่ม 5 ยอดฝีมือ ส่วนคำว่าพิษนี่ก็ตรงตัวเลย
ค่ะ
คือความเชี่ยวชาญการใช้พิษ แล้วก็วิชาที่เกี่ยวกับสัตว์มีพิษ โดยเฉพาะวิชาประจำตัวอย่างเพลงไม้เท้าอสรพิษ ที่ใช้ไม้เท้างูกับพลังคังคกหรือฮามะกอง
ฮามากองนี้ดังมากเลยนะคะ
ดังมากครับ เป็นวิชาลมปราณที่ร้ายกาจมาก แล้วที่สำคัญคือคำว่าพิษมันยังสะท้อนถึงนิสัยใจคอด้วย ที่แบบอำมหิต โหดเหี้ยม ไม่เลือกวิธีการเลย
เรียกว่าเป็นตัวแทนความร้ายกาจเลย ถ้าเทียบกับอึ้งยาซือถึงจะดูแปลกแยก แต่ก็ยังมีหลักการบางอย่าง แต่อาวเอ็งฮงนี่คือทำทุกอย่างเพื่ออำนาจจริง
ถูกต้องครับ ทั้งสองคนอยู่ระดับสูงสุดเหมือนกันนะ เป็น5ยอดฝีมือที่ประลองยุทธครั้งแรกที่เขาฮว่าซาน เพื่อชิงคัมภีร์เก้าอิ่ม
ๆ ค่ะ การประลองครั้งนั้น
ครับ แต่แนวคิดวิธีทางนี่ต่างกันสุดขั้วเลย อึ้งเย่สื่อแสวงหาความเป็นเลิศในศาสตร์ต่างๆ ใช้ชีวิตในแบบตัวเอง แต่อาวิ่งฮงนี่คือมุ่งหวังความเป็นใหญ่ในยุทธภพอย่างเดียว ต้องการคัมภีร์เพื่อเป้าหมายนั้น
แต่ว่าเบื้องหลังความโหดเหี้ยมนั้น ชีวิตอาวิ่งฮงเองก็มีปมที่น่าเศร้าเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะความสัมพันธ์กับคนที่ใครๆคิดว่าเป็นหลานชายอาวิ่งเค้ก
ครับ ตรงนี้แหละที่ทำให้ตัวละครนี้มีมิติขึ้นมา ไม่ใช่แค่ตัวร้ายแบนๆ
ค่ะ
เพราะความจริงที่ปิดไว้ก็คืออาเวียงเค้กไม่ใช่หลาน แต่เป็นลูกชายแท้ๆของอาเวียงหงเอง
ลูกชาย
ใช่ครับ เกิดจากความสัมพันธ์ที่ผิดทำนองคองธรรมระหว่างเขากับพี่สะใภ้ตัวเอง
โห เรื่องนี้หนักมากเลยนะคะ การต้องเก็บความลับใหญ่ขนาดนี้ไว้ มันส่งผลต่อตัวอาเวียงฮงยังไงบ้างคะ
โอ้โห ส่งผลมหาศาลเลยครับ ถ้ามองดีๆ ความลับนี้อาจจะเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญในชีวิตเขาเลยก็ได้
หรอคะ
คือเอาเอี้ยงฮงรักเอาเอี้ยงเค้กมากนะ ผูกพันมาก อยากให้ทุกอย่าง อยากให้สืบทอดกิจการบนเขาอูฐขาว แต่
แต่บอกไม่ได้
ใช่ครับ บอกไม่ได้ แสดงออกว่าเป็นพ่อไม่ได้ ทำได้แค่เป็นท่านอา ที่คอยปกป้อง ดูแล คอยตามแก้ปัญหาให้
มันคงเป็นความรู้สึกที่อึดอัดมากๆเลยนะคะ ที่ต้องทำเหมือนลูกเป็นแค่หลาน
ครับ และภาระที่ต้องปิดบังความลับ ต้องคอยตามเช็ดตามล้างเรื่องที่อาเวียงเคกก่อไว้ โดยเฉพาะนิสัยเจ้าชู้ พฤติกรรมไม่ดีต่างๆ เนี่ย
ค่ะ
ตัวอาเวียงเค้กเองก็ใช่ย่อย
ค่ะ
ครับ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ผลักดันให้อาเวียงหงยิ่งหมกมุ่นกับการหาอำนาจมากขึ้นไปอีก อาจจะเพื่อชดเชยสิ่งที่ขาดไป หรือพยายามสร้างโลกที่ตัวเองควบคุมได้ เพื่อปกป้องลูกทางอ้อม หรือพิสูจน์ตัวเองในแบบที่มันบิดเบี้ยวไปแล้ว
แล้วโศกนาฏกรรมสุดท้ายก็มาถึง ตอนที่เอาเอี้ยงเค้กตาย
ครับ การตายของเอาเยียงเค้กด้วยน้ำมือเอี้ยกัง อันนั้นคือจุดแตกหักเลย เป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้าย
ค่ะ
การเสียลูกชายคนเดียวไปแบบนั้นทำให้เขาเสียใจรุนแรงจนสติแตกไปเลย กลายเป็นคนวิกลจริต หมกมุ่นอยู่กับการฝึกคัมภีร์เก้าอิม ฉบับกลับตาลปัตรที่ก๊วยเจ๋งหลอกให้ฝึก
อ๋อใช่ใช่จำได้เลยค่ะ
ครับ เหตุการณ์นี้ทำให้เราเห็นอีกด้านของเขาเลยนะ จากตัวร้ายที่น่ากลัว กลายเป็นคนที่น่าสงสาร น่าเวทนา มีความบอบช้ำซ่อนอยู่ข้างใน
มีคำพูดหนึ่งของอาเวียงฮงที่สะท้อนตัวตนเขาชัดเจนมาก ในยุทธภพนี้มีแต่ผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะอยู่รอด
ใช่เลยครับ เป็นมุมมองแบบ survival of the fittest สุดๆ ซึ่งก็น่าจะมาจากประสบการณ์ชีวิตที่เจอแต่การต่อสู้ แย่งชิง หักหลัง บวกกับปมส่วนตัวที่แบกไว้
ค่ะ
มันคือโลกทัศน์ที่ตรงข้ามกับปรัชญาใจกว้างพอของอึ้งเอี้ยซืออย่างสิ้นเชิงเลย
พอมาดูเทียบกันแล้วทั้งอึ้งเอียซือกับอาเวียงฮง ต่างก็เป็นยอดฝีมือระดับตำนาน เป็นส่วนหนึ่งของ 5 ยอดฝีมือ มีอิทธิพลต่อยุทธภพสูงมาก แต่กลับสะท้อนแง่มุมที่ต่างกันสุดขั้วของมนุษย์เลยนะคะ ทั้งความฉลาด ความรัก ความสูญเสีย ความลับ ความทะเยอทะยาน
ถูกต้องครับ บทบาทของทั้งคู่ในการประลองที่เขาว่าซาน การแย่งชิงคัมภีร์เก้าอิม มันเป็นแกนหลักของเรื่องมังกรหยกเลย การเข้าใจที่มาที่ไป แรงจูงใจลึกๆของสองคนนี้ ก็เหนือจากเรื่องฝีมือกับฉายาแล้วเนี่ย ไอ้ปมส่วนตัวลึกๆของทั้งสองคน ทั้งความสูญเสียของอึ้งยะซือ ความลับของเอายังฮง มันส่งผลกระทบต่อชีวิตการตัดสินใจของคนรุ่นลูกอย่างอึ้งยง หรือแม้แต่ก๊วยเจ๋งยังไงบ้าง แล้วมรดกทางอารมณ์ ความคิดที่พวกเขาทิ้งไว้นะครับ มันยังส่งผลสะท้อนต่อไปในยุทธภพยุคหลังๆยังไง
โห เป็นคำถามที่น่าคิดต่อมากๆเลยค่ะ ทิ้งท้ายได้ดีมากเลยค่ะวันนี้